โอเคพร้อมป่ะ
อะไร ไหนอะ
อยู่เนี่ย
ไหนอะ
อยู่หน้า chapter 1เนี่ย
ไหนวะ อยู่ไหนอะ
chapter ไปไหน
<laughs> อยู่ไหนอะ
กลับมาตรงคนเยอะๆกูโดดอยู่เนี่ย
ไหนวะ ไหนวะไหนอะ
chapter 1มึงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยเอ้ย
มองไม่เห็นอะ
เริ่มมาเกาหาแล้วนะมึงอะ
ประเด็นมันมืดเกินเรามองไม่เห็น
มืดนี่คือบรรยากาศในเกมหรือสีผิวกู
บรรยากาศในเกม
ดีมาก
เฮ้ยแล้วก็คุ้น
You ever love someone so much
เฮ้ย
you do anything for them?
คุณปะ กูว่าใช่ไหม เดี๋ยวนะใช่ปะ มันใช่ใช่ไหมตอบกูที อันนี้ชัด
เออใช่
อันนี้ chapter 1อันนี้ chapter 1ออกไอ้ chapter 1เป็นไงวะเฮียลืมไปแล้วเนี่ย
chapter 1เรา
ไม่ต้องพูดถ้าจำไม่ได้
เราปั้ง
<sighs> Hey, hey, hey.
อ่านให้ฟังหน่อย
You know, <coughs>
โอ้ยก็เลยว่าเชื่อไม่มีเวลาว่าง
I really don't have much time left. Can you promise me something? This is my father's. I know you have a lot of knowledge when it comes to these types of stuff. <coughs> So that's why I want you to have it. This, my wife, Sophia.
เอ้ยมันคือแสงกับไฟ
ไม่มันคือหนาวแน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 วพอเลย
เอ้ยกดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
รอบก่อนเรา ลงถ้ำไป
แล้วก็เนี่ย
เราลงมาจากตรงนี้
ใช่ใช่
ข้างบน มีขวานอยู่ในตัวไหมฮะ
ฮะกดอะไรวะ ไม่มี
ก่อนหน้านี้มึงกดแย่งขวานไปกับกูไม่ใช่ไงกดได้ขวานก่อนนะ
เอ้ากูยังไม่ได้กดเชียอะไรเลยอันนี้กูปุ๊บติงนะ ไม่ได้ ไม่กดไม่ได้เฮ้ยบักแดกแล้วบักแดกแล้วขวานหายอ่ะแม่อยู่ไหน
เออ โอ้โหแอนิเมชันสุดเร้าใจ ถ้าจะเปิดกระเป๋าให้กดตัว E
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว อ่า เฮ้ยอันตรายอ่ะมันอันตรายนี่ กด มันอันตรายนี่ เฮ้ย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  อันนี้คืออะไร ไหนอะไรวะ กดง่ายอ่ะกดง่ายอ่ะพี่
โอเคปะไอ้เชี่ยเวลามันหมดเร็วเกินอ่ะบ้าเปล่าไอ้ชาย ลองไปทางไหนดี ฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งนู้น โอเคไป มีทางให้ลงไปต่อโอเค ไม่มีอะไรให้เก็บกันครับปะ เฮ้ยนี่ไงลองทำดูมีเครื่องหนึ่งหิวข้าวรีบทำรีบทำรีบทำ
หิวข้าวก็แตก
อย่าให้พี่ได้โมโหหิวนะน้อง
นั่งก็ยังไงอะพี่ กูงง
ลากสีขาวไปให้ตรงกับสีเขียว
อ๋อ เชี่ยเร็วนี่ว่ะ
แต่เวลา โคตรเร็วอ่ะใช่ไหม
กูจะถ่ายได้ไง
<laughs> ขนาดนั้นเลย เอ๊ะ
มันเก็บไม่ได้
ได้ทำอีกรอบป่ะ ไม่น่าไม่น่าแล้วมั้ง
ไม่ เอ้ยแค่เราเปิดไฟเหรอหรือเปิดที่อะไร
ในตัวมีน้ำเปล่า
ไม่มีว่างเปล่า
ในตัวไม่มีอะไรเลยเหรอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวนะลองกลับขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนเออลองเดินเดินไปตรงนั้นก่อนเลยก็ได้ ขึ้นไปดูบนนี้ก่อน
อ่าโอเค
โอเคเดี๋ยวมันก็น่าจะมีน้ำ
โอเค
ฝั่งนู้นมีอะไร
มีไฟฟ้า วิ่งเย่รอบเดียวผ่าน
ไปไหนต่อ
หมดแล้วอ่ะ
ควรไปไหนต่อ
ตอนนี้ มี
ไปไหนต่อ
ขึ้นไปข้างบนใหม่ดิ
ขึ้นไปทำอะไร
ไม่รู้
ให้ลงลิฟต์เปล่าวะ
ลงลิฟต์เหรอ
ลองดูไหม
อันนี้ปะ Come on
มีอะไรอะไข่เจียวไม่ใช่ไข่ดาว
เดี๋ยว
What the hell ข้างล่าง
มึงหิวอ่ะ
ไม่กินไข่ดาว
ไปกินไข่อะไร
กินแต่ไข่เจียว พูดแล้วก็หิว ไข่เจียวกับพริกเผาโคตรแซ่บ พูดแล้วน้ำลายแตก
โอ้เชี่ย
รู้เปล่าว่านั่นคือตัวอะไร
ตัวอะไรเหรอ
ไม่รู้กูถึงได้ถามมึงนี่ไง
เอา รีบไปดีกว่า
ทำไมต้องใช้คำหยาบเลยอ่ะเป็นเด็กไม่ดีเลยนะ
<laughs>
ว่า
กูตก
ตายเลยปะ โอเคเกิดใหม่ได้อย่าไปสับสวิตช์ไม่รู้ว่าให้ครบเท่าไหร่แต่ก็
ไม่เกินไม่เกินไม่ เสียง ตัวอะไรวะ
เออ
โอ้ยโอ้ย กูเห็นท่อ โอ้ยกูมองไม่เห็น
ดีนะกูยังรอด
โอ้ยตรงนี้เป็นตรงหลบโอเค โอ้ยกูเจอสวิตช์ เฮ้ย สัตว์เตือน
ไอ้เชี่ยแล้วมันไม่มี quest บอกว่าเราต้องกดสวิตช์เท่าไหร่ ซึ่งที่หนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยว อย่ามาอยู่กุ้งอย่ามาอยู่กุ้งอย่ามาอยู่กุ้ง
กุ้ง กุ้ง โอ้ยเออกูไม่อยากตาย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 
แต่มันอยู่ใกล้ยังวะ
เชี่ย มีห้องไฟฟ้าด้วยเหรอ
เปิดประตูได้ยังอ๋อหมา ก็
สู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆนะคะสู้ๆ
ออกไปโดนดักเลย ประตูตอนแรกมันอยู่ไหนวะอี
ไอ้บูเบไอ้บูเบไอ้บูเบไอ้บูไอ้บูไอ้บู เดี๋ยวแล้วมันจะเจอสวิตช์ก่อนนะเว้ย
สวย
ไอ้บูเบไอ้บูไอ้บูไอ้บู
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้ ไอ้บูไอ้บู เชี่ยโคตร
ว้า วเราว้าเข้ามาในนี้เลยครับขอบคุณมาก
อ่ะว้าไปหรอ ว้าไปเลยวะ
เราอยู่ตรงไหน
เรากินปลากระป๋อง
โอ้ยขี้เกียจดูเว้ย แต่จู่ๆก็อยู่ไกลปู
กูรอดได้ไง กูรอดได้ไง กูรอดได้ไง
เอาจริงดิ
กูรอดได้ไง เชี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยกูรอด กูรอด กูรอดได้ไงวะ เสียงมันจะระทึกไปไหนอ่ะพี่ เอ้าเชี่ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอ้าเปิดไม่ได้อ๋อกูอยู่ตรงแถวห้องเรือนจำว่ะ
โอ้ย ป๋องโค้กเต็มเลย
ห้องเรือนจำ ห้องเรือนจำคืออะไรวะ
อยู่ห้องอาหารนะคืออาหารเบิ่มบั่มเลยใช่เหรอ
ใช่
เข้ามากันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โดนตุยตุด
เชี่ยกูเข้าห้องแอร์นี้ไม่ได้
โอ้ เกิดได้อีกไม่กี่รอบ
จริงเหรอ กูเจอซากศพ ซากศพอสุซากศพอสุอูอูอู What the <laughs> กูเดินมาเจออะไรวะเนี่ย
คำถามคือต้องไปไหน
กูก็ไม่รู้ เฮ้ยห้องอะไรเนี่ย <coughs> ห้องพนักงาน
ห้องผ่าตัด
ห้องพนักงานก็เปิดไม่ได้
เดี๋ยวนะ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 แผนที่อยู่ไหนขอแผนที่หน่อยขอแผนที่หน่อย
เหมือนข้างในจะมีอะไรเลยวะ โอ้ยแม่มันมาหากูกูบ่อยากตาย
รอไว้ดู
เดี๋ยวไป
ล็อกเกอร์เรามาล็อกเกอร์ทำไมเรามาทำไม เผื่อมีกุญแจกันเหรอ
เราหาของดู มีห้องที่เปิดไม่ได้นะคะ Oh my fucking god เชี่ยกูรอดได้ไหม
เรานี่มาทำอะไรเรานี่มาทำอะไรเราทำมาเพื่ออะไรเรามาเพื่ออะไรคืออะไรนะ Jackhammer นะครับ ต้องทำอะไรวะ jackhammer jackhammer เรามาทำอะไร
เดี๋ยวไอ้แม่กูขวานเหรอ
ไม่ใช่
ขวานเหรอ งงวะ <laughs> คืออะไรฮะ
ไม่ใช่ เครื่องเจาะไม่ก็สว่านสักอย่างตัววิทย์อะไรเอ่ย
เพราะว่า ชีวิต อร่อย อร่อย
เข้ามาทำไมอ่ะ มึงเอากูเข้ามาทำไมเนี่ย
ใช้งานไม่ได้หรอ
เข้ามาทำไม
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
Open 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 อยู่ตรง โรงอาหาร
อ๋อ อ๋อเจอชิงแหง
เจ้ามากเก็บชะแงงมาเลยแต่ตอนเนี้ยเอ้ยทำให้มันง่ายกว่านี้ได้ปะกูจะดูยังไงอะว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าฮะ
เอาไปเลย เฮ้ย โอ้ my god
ตอนนี้
โอ้เฮ้ย กูเจอทาง เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ยอ๋อเชี่ยอาหารเต็มเลย <laughs> เฉียบเลย
อยู่โรงอาหารแล้วเหรอ
ใช่
เห็นช่องระบายอากาศเล็กๆเปล่า
เชี่ยไม่เห็นกูแป๊บนึง เก็บของก่อนเชี่ยหก
แล้วมันให้กูเข้ามาทำอะไรมันให้กูเข้ามาทำอะไร
เซเบีย คอมพิวเตอร์ power อะไรวะกูอ่านไม่ทันกินเลส แปลว่าสีแดง เฮ้ย
รหัสผ่านของโซเฟีย
สีแดง
คือสีแดง
สีแดงสีแดงสีแดงโอ้โหครกเต็มเลยโอ้โหเสียบ
แต่กูต้องไปไหนมันบอกว่าสวิตช์ไฟเตือนฉันไม่อย่าง อีกสวิตช์ เป็นแต่ว่าฉันจะต้อง เดี๋ยวนะ
<laughs> ดื่มน้ำซะหน่อยนะฮะคอแห้งเลย
ตอนนี้โรงอาหาร ต้องไป งั้นเดี๋ยวลองไปสถานที่ทดสอบ สถานที่ทดสอบ ว่า สถานที่ทดสอบ How โอเค
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร
เชียบเดี๋ยวตะโมก่อนเชียบ
Open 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 มีอาหาร
อะไร
Open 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 แล้วก็อาหาร เรากินป๊อกโกแลต ป๊อกโกแลตอันนี้หน้าตาของคนนะเนี่ย
ได้ได้ได้
เหมือนอยู่ในที่เดียวกับคลิปของกูเลย ตีหัวหมาแตกแน่ๆอย่างเงี้ย
กูกลัวนะครับพี่ อ้าวหายไปแล้ว เฮ้ยมันหาย
ฮะ ฮะ
หายไปแล้ว
ทำไมมันทำกับเราอย่างนี้วะ
ไม่แล้วอ่ะ
งั้นเราลอง โอ้โหแม่งเสือกทะลุมาได้ขอบคุณมาก อี จะได้ไปไหมเนี่ย ออกไปทางไหนดีวะเนี่ย ไปได้ไปทางนั้นแล้วกัน ตามมา
ไปด้วย เจ๊อะไรวะ
อันนี้คือ
ไปไหน
ไม่เหรอ ไม่ใช่
เออถือนี่เลย
เดี๋ยว แอบแป๊บ ถือไว้ก่อน เราอยู่ห้องอาหาร ก่อนหน้านี้กูเดิน มาทางนี้เลี้ยวเข้า มันก็ต้องมีทางเดินไปทางนี้ดิ ผิดอะไรวะ มาจากทางไหนเนี่ย กูวิ่งมาถูกแล้วนี่หว่า ชึบ
เอ้ยเออเออเออ
งั้นเดี๋ยว ต้องลองกลับไปจากตรงแรก เดินไปก่อนเลยเดินไปทางนั้นแหละ ไปเลย วิ่งตรงไปเลย
ตรงเลยเหรอ
ตรงไปอีก ไม่ตรงแล้วก็ได้ โอ้ยพลอย พลอยโอเคเรารอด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  เรารอดเรารอดโอเค พลอยเรารอด อันนี้ คือโอเคเรามาถูกที่แล้วสถานที่ทดสอบ
This is the testing facility. Reporting on subject 45B,
มี ให้กดรหัสปะ
age
ใช่
17. It seems like they're in
สัตว์อะไรวะเนี่ย
unimaginable pain
เออเออเออโย
and rapid petrification.
เออ ไม่เข้าใจเลย
It's happening again. But this time, there's just something else.
ไปดิ
จริงดิ
Flesh, it's growing?
จริงดิ
Expanding?
ไปดิ
ออกซิเจนเพิ่มมาแค่นี้เองเหรอ
I really don't know what I'm looking at here. I just can't make sense.
โอ้ย
Recording ended.
เรื่องของกู สองสาม
เราต้องกลับไปเอาอาหารเบิ่มเพียงใด เราต้องกลับไปเอาถังออกซิเจนเพิ่มแค่ไหนเฮียน้อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แหละ
อาหาร มันน้อยมากๆมันเพิ่มเท่าแตดมด อะไรอะ สิ่งที่เราได้มานั่นคือ เราได้เลื่อย
ออกไปเลยหัวมันเลย
เลื่อยหัวมึงก่อน
เอาวิเชียบหลายแซ่บ
ในนี้มีอะไร
เงียบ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 
เดี๋ยวเราเปิดดิ Open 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 Open
เป็น
สิ่งเราได้มาก็คือ
เออ
แตงโมแตงโมแตงโม เดี๋ยวนะแล้วมันให้ใส่รหัสตรงไหนเอ่ย อันนี้ คือ โอ้ สมจริงเนี่ยโคตรจะสวยเลยอะ ใช่ปะ
เวอร์ เวอร์
เนี่ยคลิปมึงติดเรทแน่ๆ
เวอร์
เปิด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 
อะไรวะ เนี่ยอะไร
ได้เลย โหโคตรขนมปังเลยว่ะขอดิ
เอาเลย
ใหญ่มากมาก เรามาห้องทดสอบเรามาทำอะไรอ่ะ พอเรามาทำอะไร
ไปที่อื่นไป
เออถังออกซิเจน เก็บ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 ไม่ให้
ขอ ขอสักสอง ขอแล้ว
อะไร
ขอสักสองเลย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 
Remember
แล้วขอ
อะไรอะ zero nine zero nine เอ้ย zero nine zero nine
แล้วขอมาสอง
0909จำไว้อะ
0909
ปะ
เอ้ยมึงเอาจะเยี่ยมไหมก่อน
อะไร ไม่มี
เอามาเร็ว
ไม่ให้
เร็ว เร็วเร็ว อย่าจะตาย
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อถ้าออกไปทางห้องทดสอบวิ่ง ออกไปทางนี้เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกทีเดี๋ยวเราจะลองไป ออฟฟิศ
อ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมแผนที่มันแปลกๆวะอีไม่เหมือนก่อนหน้านี้เลยอ่ะลองไปดู เดี๋ยว กูหิวที่กูถือนี่คืออะไรวะเนี่ย
มันคือฟักทอง หรืออะไรอ๋อขนมปัง
ขนมปังที่ ใหญ่มากมาก เห็นไหมเราเจอน้ำด้วยเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดได้ของ ไหลไปไหล
โอ้ยมันฝรั่งเต็มเลยว่ะ
เห็นในเกมกินแล้วกูโคตรหิวเลยแล้วเนี่ย
ไข่ดาวเต็มเลย
เนี่ยเดี๋ยวขอ save อันนี้ไว้ก่อนเพราะว่าแผนที่ก่อนหน้านี้ไม่เหมือนกับอันนี้เลย
จดไม่เหรอ
เดี๋ยวเราจะ ลองไป
อ้าวเดี๋ยวคีย์การมันจากไหน <laughs> คีย์การมันจาก
มีคีย์การ์ดในตัวได้ไงวะ
คีย์การมันจากไหน
ตัวอะไรอยู่ด้านหลังอะ โอ้ยตัวอะไรอยู่ด้านหลัง
อะไรก็
ตัวอะไรอยู่ด้านหลัง
มันวิ่งตามอยู่พี่ ไปแล้ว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 
วิ่งกลับก่อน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 เดี๋ยว อ๋อเอ้ยวิ่งไปทางไอ้นี่ล็อกเกอร์
อ่าฮะ
ใช้ได้ปะวะ ใช้ได้ปะวะ
น้ำเต็มเลย
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
มีแต่น้ำโคก โคกคลักโคกโคกโคก
ยังอีกเหรอ ไม่ได้เหรอ แล้วนี่คืออะไรโอคีการ์ดอยู่ข้างในฉันจะเปิดยังไง How to guys นี่เป็นล็อกเกอร์ประเภทไหนเหมือนจะล็อกแล้วยังไงต่อแล้วกูเอาแผนที่ของกูหายไปไหนกันเนี่ยฮะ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 
เอา
กลับดูแผนที่ก็ได้ ขอน้ำหน่อยดิ
เฮ้ยกูให้สมุด คีย์การ์ดอะไรน่ะ
เนี่ยถังออกซิเจนอยู่ตรงนู้นนะ ลองไป ทางนี้
โอ้ยเหี้ยพอ
เลี้ยวไปจะเจอปะเลี้ยวไปจะเจอปะกูจะตายเพราะสายไฟได้ไหนที่
ก็หลบสายไฟแต่เว้ย
ห้องผ่าตัดเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้
ไม่ได้หรอ
มีคีย์การ์ดเปิดได้ปะ มีคีย์การ์ดไหม
อะไรมัน
มีคีย์การ์ดมาเปิดดิ
คีย์การ์ดห้องพนักงาน
อ๋อห้องพนักงานแล้วกูจะเพิ่มเลือดกูยังไงวะเนี่ยกูจะน็อกเลย
เฮ้ยเหี้ย ไม่สนใจว่ะ
ควรไปไหนดีเนี่ยห้องน้ำเหรอ ห้องพนักงาน ดีมาก เยี่ยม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 
เหี้ยอะไรเนี่ย
ปิดก่อนแล้วกูขอพักเพิ่มเลือดก่อนได้ป่ะ เหี้ยเอ้ยดูเลือดกูดิ แต่ว่า โดนสะกิด ก็น็อกโดนสยอกก็สแยกเดี๋ยวนะเราเข้ามาในเนี่ย เราเข้ามาเอาอะไรวะเจออะไรบ้างวะในห้องพนักงานเนี่ย
เจอแต่ของ
เข้าไปหาจากไหนเนี่ย
เอ้ย
มันไม่มี
อะไรเนี่ย ไดอารี่ มองไม่เห็น
ยังหลอด ยังหลอด39เดี๋ยวไอ้นี่มันคอมพิวเตอร์ใครวะเนี่ย แล้วรหัสเลสก็ไม่ใช่0909ก็ไม่ใช่ มันอยู่ข้างหน้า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 อ๋อห้องน้ำนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยฮ่าฮ่าฮ่าชิบหายแล้วมันไม่เข้ามาหรอกมึงเชื่อกู
มาแล้ว
เดี๋ยว ไม่มีอะไร เป็นห้องน้ำ เลี้ยวไปอีกทีจะเป็นห้องคุก <coughs> มึงมีแฉลง แฉลงงัดแงะอะไรดี
เปิดได้บ่
แฉลงเฮาเซลเป็นงัดแงะยังเดี๋ยวเราลองไปห้องนี้ อันนี้ห้องอะไรไม่ใช่ผิดทาง
เชี่ยไปไม่ได้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อะไร
ห้องเฮียนั่นมันอยู่หลังไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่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 เราไม่ควรไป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 
เฮ้ย
ไม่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 เราไม่ไปเราไม่ไปหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปหน้าห้องคุกดิถ้าเราเลี้ยวออกไปฟึบเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางขวาใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบ จากนั้นก็ค่อยเลี้ยวซ้าย
ขวา ซ้าย
เลี้ยวขวา ขวาอีกอ่ะ
ขวาไปทาง
ตลกอะไร งั้นเดี๋ยวเราไปอีกทางก็ได้เลี้ยวขวาแล้วตรงไป จากนั้นก็ตามด้วยซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา งงเลย
งง
งั้นไป แล้วก็เลี้ยวกลับ
เดี๋ยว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 
ไม่กลับนะ ถ้าตรงไปมันจะเป็นห้องน้ำอีกแล้วอ๋อห้องน้ำคือตรงนี้โอเคซ้ายอีกทีแล้วก็ขวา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  โอเคนะ
ไปเลย
เฮ้ยใช่ ห้อง นี้ มันไม่มีทางแบบนั้นนี่ไอ้แผนที่มันไม่ตรงแล้วพี่
มาไหม
ไม่ไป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 ไม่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 ไปไม่ไป เหี้ยแผนที่แม่งคนละอย่างเลย
โอ้ยมั้ง
มึงทำมาถูกไหมเนี่ย แต่ตอนเนี้ย ออกซิเจนซีเบิร์ด อะไรอ่ะ ใช่เหรอ อะไรกล่องกูไม่มีอะขโมย
เฮ้ย แย่ง
ถ้ามันมามีห้าอยู่นะเรากำลังเปิดกล่องเนี่ย
อย่าทักดิ
อะไรนะ อะไรนะ เมื่อกี้กูไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่เหลือ
โอเค เชื่อว่าไม่ใช่งี้ดิ กูโดนเจาะขา มันจะหมดแล้วนะ ห้องผ่าตัดเราก็เข้าไม่ได้ แต่ห้องพนักงานเราเข้าไปแล้ว สถานที่ทดสอบก็ เข้าไปแล้ว ห้องล็อกเกอร์ก็ไปแล้วไอ้ restroom เนี่ยไอ้ที่กูเหลือหนึ่งชีวิตแล้วนะ
เชีย ใช้ชีวิตโคตรเปลืองเลยมึงเนี่ย
เอาจริงดิ ตลกไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
มาอีกว่าไร
อย่าไอ้เหี้ยชีวิตมึงเหลือน้อยละ
เราจะได้เริ่มกันใหม่
อะไรอ่ะ
เข้าสิได้เริ่มกันไหม เข้าสิได้เริ่มเฮ้ยเฮ้ย
คุย มึงคุยมาก
ไอ้เหี้ยใช่เหรอ ตอบกูดิ
มึงคุยมากเลยนะมึงคุยมาก
ใช่เหรอวะ ตอบกูดิ ว่ามันใช่ใช่ไหม
เฮ้ยตื่นมาก่อนเลยตื่นมา
มันใช่มันใช่ใช่ไหม มันใช่ใช่ไหมมึงตอบกูดิ
คุย
ไอ้เหี้ย มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ มันไล่จับกูไม่ได้มันเลย respawn ตัวเอง
คือต้องเล่นใหม่ เหรอ ฮะเออ
เสียเวลามากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยเอาใหม่
ไอ้เหี้ย1 ชั่วโมงแล้ว
มันโอ้ยไม่อยากได้ยินคำนี้เลย
อ้าว ทำไมไม่กัดกูอะ